อวกาศนั้นกว้างใหญ่ไพศาลมากมายยิ่งนัก มันกว้างใหญ่ซะจนพวกเราคาดไม่ถึง และโลกก็เป็นเพียงจุดผงธุลีในอวกาศเท่านั้น วันนี้ GrandMaster TV จะพาทุกคนไปรับชมภาพถ่ายอวกาศที่มีชื่อเสียง ซึ่งหลายคนก็อาจจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้ว แต่ก็ยังมีอีกหลายภาพที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็น พร้อมจะออกไปจากโลกแคบๆใบนี้ ไปสู่จักรวาลอันกว้างใหญ่หรือยังคะ นี่คือภาพของอเล็กเซ อาคิโปวิช เลนนอฟ นักบินอวกาศรัสเซียที่ได้เป็นคนแรกที่ขึ้นสู่อวกาศ เขาอยู่ในวงโคจรเป็นเวลากว่า ยี่สิบหก ชั่วโมงครึ่ง ในยานอวกาศ วอสคอต ทู เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นี่คือภาพของโลกที่โคจรออกจากเงาของดวงจันทร์ ถ่ายโดยนักบินอวกาศบนยานอพอลโล แปด หลังจากการโคจรรอบดวงจันทร์ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด แทร์รี่ เวิร์ด นักบินอวกาศของนาซาและวิศวกรการบินของปฏิบัติการ Expedition สี่สิบสอง กำลังทำการเชื่อมสายเคเบิลของสถานีอวกาศนานาชาติ ในขณะที่ดวงอาทิตย์เริ่มจะพ้นขอบฟ้าของโลก เวิร์ดและแบร์รี่ บุช วิลมอร์ เพื่อนนักบินของเขา เพิ่งจะสำเร็จภารกิจยาวนาน หก ชั่วโมง สี่สิบเอ็ด นาที เพื่อเดินสายเคเบิลยาวกว่า เก้าสิบเอ็ด เมตร นักดาราศาสตร์จับภาพกลุ่มดาวมวลมากสองกลุ่ม ซึ่งอาจอยู่ในสภาพเริ่มต้นการรวมตัวกันได้ จากการใช้ข้อมูลจากกล้องโทรทัศน์ฮับเบิลของนาซา โดยกลุ่มดาวเหล่านี้อยู่ห่างจากโลกไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปีแสง ในเขตเมฆมาเจลแลนใหญ่ ซึ่งเป็นกาแล็กซีบริวารขนาดเล็กของทางช้างเผือกของเรานั่นเอง นี่คือภาพกาแล็กซีก้นหอย เอ็ม หนึ่งศูนย์ศูนย์ จากกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิล ภาพนี้ถ่ายได้ในปี สองพันเก้า และเป็นภาพที่ทำให้เห็นกระจุกดาวสว่างสีฟ้า และเส้นหมุนวนอันซับซ้อนของฝุ่นอวกาศ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของกาแล็กซีชนิดนี้ ภาพนี้คือภาพสถานีอวกาศนานาชาติที่ถ่ายโดยนักบินอวกาศบนยาน Endeavour ภาพนี้มีโลกเป็นฉากหลังให้สถานีอวกาศอย่างพอดิบพอดี ภาพกระจุกกาแล็กซี่ เอส ดี เอส เอส เจ หนึ่งศูนย์สามแปดสี่แปดสี่เก้า กำลังยิ้ม ถ่ายโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิล ภาพนี้เป็นภาพที่คุ้นตาหลายๆคนอย่างแน่นอน เป็นภาพนักบินอวกาศนีล อาร์มสตรอง มนุษย์คนแรกที่ได้เดินบนพื้นผิวดวงจันทร์ ถ่ายภาพนักบินอวกาศเอ็ดวิน อี อัลดริน จูเนียร์ ระหว่างที่เขาเดินอยู่ใกล้กับยานลงดวงจันทร์เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โดยในภาพมีเงาสะท้อนของนีล อาร์มสตรอง สามารถเห็นได้จากหน้ากากของอัลดรินด้วย และอีกหนึ่งภาพที่ทุกคนน่าจะคุ้นตากันมากที่สุด นั่นก็คือภาพรอยเท้าของนีล อาร์มสตรอง เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ประทับลงไปในประวัติศาสตร์ในฐานะรอยเท้ารอยแรกของมนุษย์บนดวงจันทร์ ภาพนี้เป็นภาพจากนาซาแสดงให้เห็นกระแสอนุภาคที่ปล่อยออกมาจากหลุมดำมวลยิ่งยวดในกาแล็กซีเซนทรัส เอ ที่อยู่ใกล้เคียงได้อย่างชัดเจน เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีหลังจากการปล่อยกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลขึ้นสู่วงโคจร นักบินอวกาศที่สถาบันกล้องโทรทัศน์อวกาศควบคุมให้ฮับเบิลหันกล้องไปทางกาแล็กซีสองอันที่กำลังทำปฏิกิริยากัน เรียกว่า เอ อาร์ พี สองเจ็ดสาม โดยกาแล็กซีก้นหอยที่ใหญ่กว่าชื่อว่า ยู จี ซี หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ แผ่นขาที่ถูกแรงโน้มถ่วงของกาแล็กซีด้านล่างหรือ ยู จี ซี หนึ่งแปดหนึ่งสาม ดึงไว้จนกลายเป็นรูปกุหลาบ นอกจากนี้รูปที่เป็นรูปที่เกิดจากการประกอบกันของข้อมูลในกล้อง Wide Field สาม ของฮับเบิลนั้น ถ่ายไว้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันสิบ โดยใช้แผ่นกรองแสงที่ต่างกันถึง สาม แผ่น เพื่อเก็บแสงในขอบเขตที่กว้างมาก คืออัลตราไวโอเลต สีน้ำเงิน และสีแดง นี่คือภาพพาโนรามาของพื้นผิวดาวอังคารที่ส่งมาจากหุ่นยนต์ลงพื้นที่บนดาวอังคาร ภาพนี้ถูกเผยแพร่ครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บนเว็บไซต์ของนาซา และได้รับชื่อว่าภาพพาโนรามาของประธานาธิบดี ภาพนี้ได้รับการเผยแพร่เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม ปีคศ สองพันสี่ ถ่ายโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศสปลิตเซอร์ หรือที่รู้จักกันในชื่อเก่าคืออุปกรณ์กล้องอินฟราเรดอวกาศ กล้องดังกล่าวได้จับรายละเอียดที่น่าตื่นตาของรูปทรงคล้ายใยแมงมุมของเนบิวลาทารันทูล่า และดาวฤกษ์ที่เกิดใหม่ในเนบิวลานั้น ซึ่งเป็นเขตที่มีดาวฤกษ์เกิดใหม่เป็นจำนวนมาก ภาพนี้เป็นภาพสกายแล็บ สถานีอวกาศแห่งแรกของสหรัฐอเมริกาที่มีมนุษย์อาศัยอยู่นั้น ได้รับการปล่อยขึ้นสู่วงโคจร เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ในภาพนี้แสดงให้เห็นสถานีอวกาศดังกล่าวเมื่อปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ขณะกำลังจะหมดเวลาภารกิจ และกำลังจะต้องพุ่งกลับเข้าสู่โลก หลายคนอาจสงสัยว่านี่คือภาพอะไร ภาพนี้คือภาพเชื้อเพลิงแข็งของตัวผลักจรวดจางหายไปในเปลวของการระเบิดของยานอวกาศชาเลนเจอร์ ในขณะที่ซากของยานอวกาศกำลังเริ่มจะร่วงกลับลงมาบนพื้นโลก เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เหนือศูนย์อวกาศเคนเนดีสหรัฐอเมริกา ยานอวกาศดังกล่าวระเบิดขึ้นหลังจากปล่อยตัวขึ้นได้ไม่กี่วินาทีเท่านั้น และก็ได้ฆ่าชีวิตนักบินอวกาศบนยานหมดทั้งเจ็ดคน ภาพนี้ได้รับการเผยแพร่จากทางนาซาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันสิบ แสดงให้เห็นการระเบิดขนาดใหญ่เหนือดวงอาทิตย์เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี สองพันสิบ โดยถ่ายไว้จากดาวเทียมตรวจการเคลื่อนไหวของดวงอาทิตย์ ภาพถ่ายจากกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลภาพนี้แสดงให้เห็นถึงมุมมองที่เป็นเส้นตรงสมบูรณ์ของกาแล็กซี่ เอ็น จี ซี สี่ศูนย์หนึ่งสาม ซึ่งเป็นกาแล็กซี่ก้นหอยเหมือนกันกับทางช้างเผือก โดยอยู่ในระยะประมาณ ห้าสิบห้า ล้านปีแสงจากโลก ในทิศของกลุ่มดาวหมีใหญ่ ภาพเสาหลักแห่งการถือกำเนิด ได้รับชื่อจากการที่รูปทรงดังกล่าวมาจากการเกิดของดาวฤกษ์ดวงใหม่ๆ เป็นภาพของฝุ่นและแก๊สในเนบิวลาอินทรี ซึ่งห่างจากโลกประมาณ เจ็ดพัน ปีแสง ถ่ายโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิล ภาพถ่ายจากยานอวกาศแคสซินีเมื่อเดือนกรกฎาคมปีคศ สองพันสิบสาม ภาพนี้แสดงให้เห็นถึงโลก ซึ่งอยู่บริเวณลูกศรสีขาวทางด้านขวาล่างใต้วงแหวนของดาวเสาร์ ภาพนี้เป็นภาพจากเดือนกุมภาพันธ์ปีคศสองพันสาม จากคลังภาพรูปนี้ เศษซากจากยานอวกาศโคลัมเบียวาดผ่านท้องฟ้าเหนือเมืองไทเลอร์ รัฐเท็กซัส ซึ่งยานโคลัมเบียเกิดการระเบิดขึ้นเหนือรัฐเท็กซัส ฆ่าชีวิตนักบินอวกาศบนยานทั้งหมด เจ็ด คน เพียงไม่กี่นาทีก่อนที่ยานอวกาศจะได้ลงสู่พื้นโลก นี่คือภาพนักบินอวกาศขององค์การอวกาศยุโรปหรือ อี เอส เอ อเล็กซานเดอร์ เกรส วิศวกรการบินประจำปฏิบัติการ Expedition สี่สิบเอ็ด เขาใช้กล้องถ่ายรูปถ่ายภาพของหน้ากากอวกาศของเขา ระหว่างการเคลื่อนไหวนอกยานอวกาศ นอกสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปีคศสองพันสิบสี่ และภาพนี้คือภาพสถานีอวกาศนานาชาติที่มีขนาดเล็กนิดเดียว เมื่ออยู่บนฉากหลังของขอบฟ้าโลก และความเวิ้งว้างของอวกาศ ซึ่งมองจากยานอวกาศ Endeavour ที่กำลังบินออกจากสถานีดังกล่าว ในภารกิจครั้งที่สามและครั้งสุดท้ายของเขา นักบินอวกาศชาวเดยุคในภารกิจอพอลโล สิบหก ได้ทิ้งรูปถ่ายครอบครัวของเขาไว้บนพื้นผิวดวงจันทร์ใกล้กับรอยเท้าของเขาด้วย
ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว